สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เนาะจะมาสอนการลงชื่อใช้ Google Classroom และลงชื่อ แล้วก็เข้าใช้นะคะ ในโทรศัพท์ก็อันดับแรกกดเข้าไปที่ Google Chrome นะ กดไปที่ Google Chrome แล้วก็กดไปที่ลงชื่อเข้าใช้เนาะ อันนี้คือ Gmail ที่โรงเรียนให้มาเนาะ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วกดถัดไป ลงรหัสเรียบร้อย ทีนี้ก่อนหน้านี้มันจะมีให้เลือกว่าจะเข้าในแอปหรือใน Google Chrome แนะนำว่าให้เข้าใน Google Chrome นะคะ ถ้าเป็น Gmail ของโรงเรียน แล้วก็กดเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปด้วยนะ มันจะได้ใช้งานได้นะ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆง่ายๆนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากเข้าในแอป ในแอปนั้นจะใช้เฉพาะเป็นของ Gmail จริงๆ ไม่ใช่ของ Gmail โรงเรียนนะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ